เมื่อหญิงสาวชาวกะยันในปัจจุบันมองห่วงทองเหลืองเสมือนเครื่องพันธนาการทางวัฒนธรรม แม้แต่แม่เฒ่าบางคนที่สวมใส่มาครึ่งชีวิต ก็ยังมีเครื่องประดับชิ้นนี้ เพียงเพื่อแลกกับรายได้เล็กๆน้อยๆจากการท่องเที่ยว ตามเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา บ้างว่าผู้หญิงชาวกะยันสวมห่วงทองเหลืองไว้เพื่อป้องกันการถูกฉุดจากเผ่าอื่น บ้างว่าป้องกันเสือกัด รวมทั้งเหตุผลเพื่อความสวยงาม แต่ชาวกะยันที่ใส่ห่วงทองเหลืองในรัฐกะยาส่วนใหญ่ คือผู้หญิงสูงอายุข้อมูลที่น่าประหลาดใจ คือมีจำนวนผู้หญิงชาวกะยัน ที่สวมใส่ห่วงทองเหลืองในประเทศไทยมากกว่า ในจำนวนทั้งหมดนี้ อาศัยอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ ในหลายจังหวัดของประเทศไทย